สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่มติชนข่าวค่ำค่ะ ประจำวันอังคารที่ 14 พฤษภาคม 2556 อยู่กับเราสองคนดิฉันอารีรัตน์สุขรุ่งเรืองค่ะ
และดิฉันวีรันพัฒน์อินทมาค่ะ
วันนี้นะคะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบสัดส่วนคณะกรรมาธิการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี 2557 ค่ะจำนวน 63 ที่นั่งด้วยกัน
ค่ะขณะที่นายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้สั่งการให้รองนายกรัฐมนตรีนะคะไปจัดการประชุมกับหน่วยงานต่างๆค่ะเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเพิ่มอีก2ครั้ง นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าครม.เห็นชอบสัดส่วนคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2557 โดยสัดส่วนคณะกรรมาธิการในปีนี้มี 63 คน แบ่งเป็นสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีเสนอ 15 คน และที่เหลือเป็นสัดส่วนของสส 48 คน อัตราส่วนสส 10 คน ต่อที่นั่งคณะกรรมาธิการ 1 คน ประกอบด้วยพรรคเพื่อไทย 25 คน พรรคประชาธิปัตย์ 15 คน พรรคภูมิใจไทย 3 คน พรรคชาติไทยพัฒนา 2 คน พรรคชาติพัฒนาและพรรคพลังชน พรรคละ 1 คน และพรรคที่เหลือ 1 คน
ทั้งนี้กรอบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2557 ได้วางไว้ประมาณ 2.5 ล้านล้านบาท โดยใช้นโยบายงบประมาณขาดดุลจำนวน 2.5 แสนล้านบาท ซึ่งจะมีการเปิดประชุมสภาในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้
ด้านร้อยโทหญิงสุนิสาเลิศภควัฒน์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าในที่ประชุมครม.นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้นายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจัดประชุมร่วมกันระหว่างกระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยคณะกรรมการนโยบายการเงินและภาคเอกชนอีก2ครั้งโดยให้เชิญกระทรวงแรงงานกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงพาณิชย์เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในภาพรวมด้วย
ด้านม็อบอปท.ค่ะประกาศจะชุมนุมกันอีกครั้งวันที่ 28 พฤษภาคมนี้นะคะ หลังจากที่ยังไม่ได้ข้อยุติเรื่องการจัดสรรงบประมาณท้องถิ่น และมีการนัดกันใส่ชุดดำทำงานทั่วประเทศ กลุ่มองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.หลายพันคนจากทั่วประเทศ รวมตัวกันที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลทบทวนการจัดสรรรายได้ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใหม่ หรือให้เพิ่มเป็น 30% ของรายได้รัฐบาลหลังจากครม.มีมติปรับลดการจัดสรรงบประมาณเหลือเพียงแค่ 0.02% ซึ่งอปท.เห็นว่าไม่เป็นธรรมและจากการส่งตัวแทนเข้าเจรจากับนายวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วยังไม่ได้ข้อยุติ
โดยแกนนำผู้ชุมนุมอ้างค่ะว่าในการหารือไม่ได้มีการพิจารณาข้อเสนอแต่อย่างใดจึงนัดชุมนุมอีกครั้งในวันที่ 28 พฤษภาคมนี้และจะรวมพลให้ได้ 100,000 คนเพื่อยกระดับการชุมนุมอีกทั้งเชิญชวนอปท.ทั่วประเทศใส่เสื้อดำไปทำงานตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพร้อมกับติดป้ายข้อความเรียกร้องทุกหมู่บ้านขณะที่ขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือว่า พีมูฟ ได้นำป้ายผ้าพร้อมเขียนข้อความเรียกร้องมาปิดล้อมทำเนียบรัฐบาลแต่เมื่อไม่มีการนำ4ข้อเสนอเข้าที่ประชุมครม.จึงมีการปักหลักชุมนุมต่อท่ามกลางความวิตกว่าม็อบพีมูฟจะถูกดึงไปรวมกับม็อบต่อต้านรัฐบาล
ส่วนที่จังหวัดกระบี่ค่ะกลุ่มเกษตรกรชาวสวนปาล์มสวนยางพารารายย่อยจาก 8 อำเภอกว่า 1,000 คนเดินทางมาที่ศาลากลางจังหวัดกระบี่เพื่อยื่นหนังสือถึงต่อผู้ว่าราชการจังหวัดไปยังรัฐบาลเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาราคาปาล์มและราคายางพาราตกต่ำนอกจากนี้นะคะยังมีม็อบกลุ่มคนไทยหัวใจรักชาติรักษาแผ่นดินและกลุ่มหมอชนบทที่เคลื่อนไหวคัดค้าน P4P รวมแล้ว 8-9 กลุ่มที่เคลื่อนไหวคัดค้านรัฐบาลในขณะนี้
พรรคเพื่อไทยนะคะมีมติส่งนายยุรนันท์ ภมรมนตรีเป็นตัวแทนของพรรคนะคะในการลงสมัครเลือกตั้งซ่อมสสกรุงเทพมหานครเขตดอนเมืองขณะที่เจ้าตัวก็ไม่มั่นใจนะคะว่าจะสามารถเอาชนะนายแทนคุณจิตอิสระจากพรรคประชาธิปัตย์ได้ นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยเปิดเผยว่าที่ประชุมพรรคมีมติส่งนายยุรนันท์ ภมรมนตรีสสแบบบัญชีรายชื่อเป็นตัวแทนของพรรคลงสมัครเลือกตั้งซ่อมสสกรุงเทพเขตดอนเมืองแทนตำแหน่งที่ว่างลงโดยพรรคหวังว่าพรรคเพื่อไทยจะสามารถรักษาฐานเสียงนี้ไว้ได้นอกจากนี้ยังให้เหตุผลว่า
ที่สำคัญเดี๋ยวคุณยุรนันท์ ภมรมนตรีจะได้
นายยุรนันท์มีคุณสมบัติครบถ้วนและเป็นคนในเขตพื้นที่ดอนเมืองซึ่งสามารถประสานงานกับสกและสคในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี
ตอบคำถามพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
พร้อมทั้งมอบหมายให้นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทัพ
เสนอท่านมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ICT เป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้และเลื่อนให้นายธีรชัยวุฒิธรรมผู้สมัครลำดับที่
เป็นที่ยอมรับ เลือกตั้งซ่อมเขต ดอนเมืองครับ แล้วก็ มติที่สองครับ
74ขึ้นมาเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อแทน
ทางกรรมการบริหารพรรคมีมติให้
ด้านนายยุรนันท์กล่าวค่ะว่าในฐานะของนักการเมืองต้องมีความพร้อมในทุกสถานการณ์เพราะนักการเมืองเป็นตัวแทนประชาชนสามารถทำงานได้ทุกที่ซึ่งส่วนตัวได้มีการพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีถึงการทำงานและนโยบายที่จะใช้ในการหาเสียงบ้างแล้วและไม่ได้ถูกบีบให้ลาออกจากสสแบบบัญชีรายชื่อแต่ยอมรับว่าไม่มั่นใจว่าจะชนะการเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้เพราะมีเวลาในการลงพื้นที่น้อยแต่เมื่อทุกคนยอมรับก็พร้อมที่จะทำงาน
ถามว่าตัวเองมั่นใจไหมคนที่มั่นใจ
ทางด้านของพรรคประชาธิปัตย์นะคะยกเลิกการแถลงข่าวปฏิรูปพรรคโดยเจ้าหน้าที่อ้างค่ะว่าแกนนำและทางด้านของกรรมการบริหารพรรคติดภารกิจ พรรคประชาธิปัตย์ได้ยกเลิกการแถลงผลการปฏิรูปพรรคอย่างกระทันหัน หลังนัดสื่อมวลชนแถลงข่าวและได้มีการเตรียมห้องประชุมไว้ให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เพื่อแถลงข่าวการปฏิรูปพรรค โดยก่อนเวลานัดหมายได้มีกรรมการบริหารพรรคและแกนนำบางส่วนมานั่งรอที่ห้องแถลง แต่เมื่อถึงเวลาเจ้าหน้าที่ได้เชิญกรรมการบริหารพรรคและแกนนำที่รออยู่ออกไปยังนอกห้อง โดยใช้เวลาประมาณ 15 นาทีก่อนที่เจ้าหน้าที่ของพรรคจะมาแจ้งต่อสื่อมวลชนว่าวันนี้งดการแถลงข่าว โดยอ้างว่าแกนนำพรรคติดภารกิจ แต่ก็มีการแถลงเรื่องการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญแทน ทั้งนี้คาดว่าพรรคประชาธิปัตย์น่าจะยังไม่ได้ข้อสรุปเรื่องการปฏิรูปพรรคตามข้อเสนอของนายอลงกรณ์พลบุตรรองหัวหน้าพรรค แต่ขณะเดียวกันกลับมีกระแสข่าวสะพัดว่าจะปลดนายอลงกรณ์ออกจากรองหัวหน้าพรรค
การประชุมสุดยอดผู้นำด้านน้ำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครั้งที่ 2 นะคะ จัดขึ้นวันนี้เป็นวันแรกที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะไม่คุ้มกับการลงทุนหลายพันล้านบาท ไปติดตามข้อเท็จจริงของเรื่องนี้ได้จากมติชนวิเคราะห์ค่ะ